โอ้ยกูเกิดมาบนไหนเนี่ยโอ้ my god
เวลาส่งมอดให้มอดละ
โอ้ทำไมมันดูแหลกๆจังวะเบิร์ด
มอดเจนนี่
แหลกเหรอเออก็แหลกแหละประมาณ40กว่า FPS
ไม่แลก
โอ้โหโอ้โหแม่งเหลือ1 FPS แล้วเมื่อกี้
หนึ่งไหนจิตปรุงแต่งพี่ โหเดี๋ยวนะนี่มันสองมอดทับกันใช่ไหมเนี่ย
โอ้ มอสที่อะไรบ้างเนี่ย มอสซอมบี้เหรอ
ใช่ทำไมมันมีอะไรที่เหมือนกันเลยวะ
วอร์เดน
เออทำไมเหมือนตู้วาร์เดนเลยวะ
มาลองทุบกระจกแล้วทำเสียงเนี่ย
อูอาอูอา
อันนี้อันแท็บดอเปิดไม่ได้
โอ้
เอ้ยนั่นเห็ดเนี่ย
แม่งโคตรไม่น่าอยู่เลยวะตรงเนี้ย
ต้องเห็นไหมนะเห็ดนะ
มีอะไรให้กูรูทไหมเนี่ย
เกิดมาก็ ที่ไหนแล้วเนี่ย
วอร์เดนเกิด <laughs>
ไม่หรอก โอเคมันก็จะมีของอยู่ว่า
ยิ้ม
Feather Falling ขอบคุณครับ อะไรจะคิดว่าเฮีย
ไป แล้วก็เป็นระเบิด
โอ้โห
กลัวนะเนี่ย
โอ้ย
อุ้ย
กูต้องปรับเสียงมึง
กลัว
ลงแล้วเบิร์ด
Nether Brick วาด ไปแล้ว
เออ ไอ้เหี้ยพี่ลีฟกูโอ้โห
ได้ของแล้วกูออกแล้วกูไม่อยู่แล้วรู้สึกไม่ปลอดภัยผมไปฟาร์มเอาหินเอาอะไรหน่อยแล้วขออยู่ในบ้านก่อน
พี่ลีฟกูสองให้กูโดน
รู้สึกไม่ปลอดภัยแบบสุดจัดเลยว่ะ
คืนแรกไม่มีอะไรคืนแรกมันไม่มีอะไรมึงกลัวหรอก
เดี๋ยวนะต้นไม้
ไปชวนแฟนเบิ
แล้ว
ไปไหน
ร์ดมานั่ง
ต้นไม้ของ
หมดวะเนี่ย
ดู
มึงอ่ะ เลยต้นไม้มึงอ่ะ
เออไม่เห็นเลยวะเชี่ย
<laughs> ไปดูมาฟางไป
กูเกลียดสถานการณ์แบบนี้จังเลย
มาฟาง เนี่ยก็ตัดเอาพวกนี้ดิ
แล้วทำไมคุกกี้กูใส่รวม
ฮะตัวอะไรอ่ะ
ไก่ โอ้
นั่นเดี๋ยวนั่นไก่หน้าตากันเหรอวะไอ้เหี้ย
ทำเป็น ไอ้นี่ไปได้แล้วเป็นกระต่ายตื่นตูมนี่มัน
เอ้ย ไม่ขุดอันนั้นวะข้างหลังมึงอ่ะ
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะก็มอดจากมอดไหนวะเนี่ยกูลืมไปหมดแล้วเนี่ย
ขนแกะ มึงไม่ตัดขนแกะออกวะเมื่อกี้
คนแก่เฮ้ยเออว่า
เชียอะไรมาบ้างเอ้ย
แสนรู้จังว่าจืดสุดยอดเลย
มึงก็ไม่มองเองไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ไม่มองกูหลอนอยู่
<laughs> เดินผ่านด้วย
กูแบบว่ากำลังเลื่อนเล่อเลยเมื่อกี้
กี้มีโต๊ะคราฟด้วยนะ
หรือว่าไปอยู่ที่ประภาคารจะปลอดภัยไหม
ไอ้เหี้ย
แล้วไอ้ตัวที่มันเหมือนหนาวที่มันแทงนั่นคือเหี้ยอะไรอ่ะ
พ็อปอันนี้เป็นพ็อปอันนี้กูโหลดมาเป็นพ็อปกูค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นแค่พ็อป กูมีเอ็นวิวด้วยมีฐานให้กูอีกต่างหาก
กูเห็นต้นไม้ต้นเดียวแล้วมันข้างนอกมันมืดเลยอ่ะอ๋อ
อะไรอ่ะ ฝนตกเหรอ
อยู่ๆก็มืดว่ะ
อ่า เออ
โอ้ย
ฮีโร่บายตามหลอกหลอนแล้ว
สถานการณ์แม่งวาวซ่าว่ะกูเกลียด
โอ้กางเขนด้วยป่ะ เงี้ย
เออ
อะไรวะเนี่ย ส่งสัญญาณไปไหนอ่ะ
แย่แล้วล่ะ ไม่รู้ไม่อยากรู้
ปิดก่อนไหม
เออมัน ก็คน lantern ไปด้วยเดี๋ยว
ถ้าจะอยู่ตรงนี้
lantern
โอ้ต้นไม้
กูอยากเข้าประภาคารอ่ะกู ไอ้ที่รู้สึกมวนท้องว่ะ
ผู้มัวหมองเลยอ่ะ กูว่าเหี้ยกว่าเดิมอีกไอ้สัส
อุ้ยท่อไม้ท่อแป๊บ
แถลง
เฮ้ยแต่ ไม้แรงกว่า
ไม่แรงกว่าเรา3 damage ปะโถนี่5ถังขยะด้วย ไอ้ชิมืดอ่ะไม่ชอบเลย
รู้ว่าคุณแรงเกินไปด้วยเมื่อกี้
bandage คราฟอะไรได้บ้าง ไม่รู้ มันต้องมี
ว่ามันตายไหม
อืม พอดี
<laughs>
baby body ตีกันแล้วรู้สึกไม่ดีเลย โอ้
โอ้ อ๋อสามารถรู้ศพนี้ได้
เสียงเหี้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ ได้ยินปะ
ไม่อะปิดเสียงเอาไว้อะ
กูได้ยิน แล้ว
<laughs>
บอกว่าเสียงมันจะอยู่ข้างล่าง
เสียงพายุมันดังจังวะเบิร์ด
ไม่รู้พี่ไม่รู้ อย่างมืดเลยอะ rubber sheet อะไรสักอย่างของมี extreme
ไอ้เหี้ยพี่ปรับเสียงมึงไว้ยี่ อ๋อโอเค
ขอไม้หน่อยไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย ก็อากระอวดว่ะ
ไม้ก็มีอยู่เดียวมาข้างนอกเมื่อกี้
โหแล้วตกลงข้างล่างอีก
ทำเตียงแล้วนอนให้เช้าเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่พี่นั่นคือความคิดผม
ว้าวว้าว
เสียงตัวอะไรครวญครางวะเบิร์ด
เฮ้ยไหนประธาน
ไม่รู้พี่
ประภาคารก็เปิดได้เนี่ย
creeper
คิปเปอร์ไม่น่าทำเสียงครวญครางแบบนั้นนะพี่ว่า
ไอ้รู้ทรัพย์สินคนค้างก็อยู่ข้างล่างแหละ
เฮ้ยมันเปิด
ไม่ใช่มันปีน มันปีนบันไดขึ้นมาได้ใช่ไหม
เปิดไม่ได้ใช้ที่ขุดเพชรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บมึงดูดิไอ้ตรงไฟข้างหน้า ฉากมันเปิดได้ไหม หมายถึงไฟไอ้เหี้ย ใหญ่ๆอะนะ
เสียงแม่งอยู่ใกล้จัดเลย ข้างล่างมีโต๊ะคราฟใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่ใช่ใช่เฮ้ย โต๊ะครับอยู่อีกบ้านหนึ่ง
จริงเหรอ
คิดไปเองมันไม่มีเหี้ยอะไรหรอก
มันมีเสียงจืด
ต้องเปิดเสียงฟังอะเจอ
เฮ้ยแค่เสียงทำให้มึงหลอนเองเฉยๆนะ
ต้องการไม้ซึ่งไม้เรามีเว้ย ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก โอ้ยเหี้ยถ้าทุบอันนี้ก็ไม่มีที่ไอ้ขึ้นอีก
เอ๊ะตรง นี้มันตู้พยาบาลไม่ใช่เหรอเบิร์ดเปิดยังวะ
เอาไม้ข้างบนนี่แล้วถ้างั้นก็ แรง
ตัวอะไรร่วงใส่หัวโพละ
มี
สแกร์
มั้ง มีหรอก แล้วทำให้กูกลัวที่เหี้ย
จำแก
โอ้เสียงลมยังเกลียดเลย ได้เตียงแล้ว เท่ากับว่าเขาต้องจะมาเกิดที่นี่ อุ้ย เดี๋ยวจะ
ฮะ แตกที่พื้นนะเบิร์ต
เป็นแตก
อ๋อ
บาดเจ็บ ยังไม่ทราบสาเหตุ
เป็น
กูเจ็บได้ไงเช้าเหรอ
ยังดิ สภาพเป็นกระไซเลนฮิล
อะไรอ่ะ
หลับไม่ได้อะ มันบอกว่าหลับไม่ได้
ทำไมกูนอนไม่ได้ เกิดเหี้ยอะไรขึ้น ทำไมกูนอนไม่ได้ทำไม
สว่างไม่พองั้นเหรอ
บ้านะ
โอ้โหเสียง
โอ้ย โอ้
โอ้โอ้โหไอ้ซัด
โอ้โอ้
<laughs>
อะไรครับเนี่ย โอ้โหแล้วกูอยู่นี่ไง
เฮียมาถึงได้ใช้เตียงเลย
นอนได้ยัง
ไม่ไม่มึง
ไอ้อะไรใครมันตีกูนี่
มันนอนไม่ได้ไม่นอน
ทำไมกูนอนเฉย
ข้างล่างอะเต็มไปหมดเลยด้วย
แล้วของกูอยู่ข้างล่างหมด อันนี้คือทุบไม่แตก
ถูกชาติไหนจะแตก มันดูมันจ้องหน้ากัน มันจะซี่กันแล้วนะเบิร์ด
อะไรอะ creeper มีกระเป๋าด้วยเหี้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ยถ้ามึงตีมันได้มันจะดอกกระเป๋าให้มึงอะ
สภาพตัวเปล่าขนาดนี้เหรอ กูควรทำยังไงดีควรจะหนียังไงให้กูรอดดีเนี่ย
เอาบล็อกออกไปเป็นทางยาวๆแล้วค่อยหนีออก โอ้โห
ผมได้ยินเสียงระเบิดแบบที่ไม่น่าจะ เกิดขึ้นแต่ก็ได้ยินแล้วเมื่อกี้ โอ้ อ้าวเรียบร้อยข้อเท้าพลิกกูลืมเลย
<laughs>
ลืมไปว่ามันไม่เหมือนกันนะ
อยู่การช่าง
เดี๋ยวอยู่ใกล้แค่เอื้อมแต่
ดุ้งเลยสัตว์
ข้างหน้าก็มีตรงนั้นก็มา
เดี๋ยวมันถือมีดด้วยเฮีย เดี๋ยว โอ้มันมีเลื่อยด้วยอ่ะ
คิดว่าในน้ำมีตัวไหม
แบนเดด
โอ้กูไม่มองแล้วกันกูกลัว
ไม่มี ไม่มีอะไรพี่
ไหน แต่ข้างหน้านั่นมีสัตว์
ว้าวกูจะลงน้ำอะไรวะ
อ่ะเรียบร้อยเบิร์ด
กูลงน้ำเลย
โอ้ฟ้า
อุ้ย
เหี้ย
ไปดิ ไปดิโอ้ยโอ้โหปลามันอ้าปากจะจุบมาจุบกู
แค่ภาพหลอน
หลอนเหี้ยแล้ว
เพลงไล่นี่มันเพลงเดอะเล็กไม่ใช่เหรอ
สภาพของคนที่ลงมอดอะไรมาบ้างก็ไม่รู้นะครับ
เหี้ยจัด
ยังไม่รู้เลยว่ามอนเป็นมอนเหี้ย อะไรขาวๆวิ่งตาม
มีระบายระบาย
ไม่รู้เหมือนกัน กูแล้วเร็วซะด้วยดิ
โอ้โหวิ่งเร็วด้วย ลงน้ำก็เจอปลา
กูเปลี่ยนร่างเป็นเอาคอมแมนละไอ้เหี้ย
อย่าใกล้ปลานะเบิร์ดอย่าใกล้นะ
ผมไม่ได้เป็นทุกตัวหรอกพี่
ไม่รู้แต่ว่าก็ไม่รู้ตัวไหนอยู่ดีแล้วมันว่ายเร็วด้วยดิ
เสียงธนู โอ้ยตูดกู
เต็มตูด
หายไปแล้ว
ไอ้ชิบกู
วิงเวียนศีรษะใช้ยาปลุกหาทอง
ตกใจต้นกกไอสัตว์เมื่อกี้ ในบ้านนี้มีแสงไฟวะ
แต่กระจกรอบด้าน
กูไม่รู้มันเห็นทะลุกระจกหรือเปล่า โอ้ล็อกไอสัตว์ ล็อก เห็นเหรอ
เห็น
อุ้ยมีดว่ะ
ไอสัตว์เห็น
<laughs>
ตาย
กูบอกแล้ว <laughs> บ้านที่มีกระจก
เวลาเล่นกับเพื่อนดีกว่าไอ้เหี้ย
บ้านที่มีกระจกเนี่ย
ไอ้สัตว์เอ้ย12 นาทีเท่า